สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล วันนี้พบการทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แล้วก็เป็นการทำนาย ภาพรวมกว้างๆในปี หกสี่ นี้นะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดในช่วงประมาณที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะ เป็นราศีแม่ธาตุลม ราศีนี้มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำราศีนะคะ ชาวราศีตุลภาพรวมของปี หกสี่ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูเลยนะ ก็โดดเด่นก็คือ อสังหาริมทรัพย์ คนที่อยากมีที่ดิน อยากมีบ้านมี อยากมี บ้านช่องอ่ะ เออ ที่พยายามที่จะอยากซื้อมานานเนี่ย ปี หกสี่ มีโอกาสนะ มีโอกาสได้ครอบครอง มีบ้านเป็นของตัวเองนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือความสัมพันธ์คนในบ้านเรือนของเรานะ คนในครอบครัว เนื่องจากมันเป็นดาวพระเสาร์แล้วก็อยู่คู่กับดาวพระฤหัสบดีไง อันนี้ การพูดคุยกันการเจรจากันบางทีมันผิดหูกันได้ง่ายนะ ปี หกสี่ ก็ระมัดระวังหน่อยกันละกันนะ การสื่อสารตรงนี้จะมีปัญหากับคนใกล้ตัวคนในบ้านของเรานั่นแหละ แล้วก็บุตร บุตรหลานบริวารจะดื้อๆนิดนึงนะ ชาวราศีตุลนะ ก็ระวังสุขภาพเขาด้วย ดูแลความ ดูแลเรื่องสุขภาพนะ เกิดแบบสังเกตอะบางทีเขามีอะไรผิดปกติ ก็ดูแลกันนิดนึง ดูแลเป็นพิเศษกว่าที่เคยผ่านมานะ แล้วก็แต่จังหวะโอกาส แล้วก็อีกมุมมองหนึ่ง บุตรหลานบริวารอาจจะห่างออกจากตัวเรา เหมือนเราอาจจะได้ย้ายไปทำงานที่ไกลขึ้นไปอยู่ต่างจังหวัด และต้องห่างกับ ลูกหลานบริวารของเราอย่างเงี้ยนะ หรือลูกหลานบริวารได้ไปเรียนต่อในที่ไกลๆ จริงๆนะถ้าไม่ใช่โควิดก็คือต้องไปอยู่ต่างประเทศ อันนี้คือในแง่บวกนะสำหรับชาว บุตรหลานของชาวราศีตุลจะออกแนวนั้น แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็ดูแลเรื่องสุขภาพกันให้ดีหน่อย ไม่ได้จากไปไหนอย่างเงี้ยนะ ก็ดูแลกันติดตัวอย่างเงี้ย ก็ดูแลสุขภาพ อันนี้มันมันจะออกมาเลยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ เอ่อความคิดความอ่าน ชาวราศีตุลปี หกสี่ นี่ค่อนข้างโอเคเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าดาวพฤหัสจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ตรงไหน มันจะเดินผิดปกติอยู่ช่วงหนึ่งถูกไหม พฤหัสจะเดินไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยในช่วงหนึ่งก็คือช่วงวันที่ อ่า ยี่สิบเก้า มีนาจนถึง ยี่สิบแปด กันยาช่วงนั้น ก็ ชาวราศีตุลคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากลงทุนอะไรใหม่ หัวสมองนี่เป็น เหมือนแบบไอเดียมันเจิดอะอยากทำนู่นอยากทำนี่หลายอย่างอะไรเงี้ยช่วงนั้นจะ เหมือนอยากอยากอยากทำอยากลงทุนอย่างเงี้ยทีนี้ เตือนนิดนึงถ้าอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆช่วงนั้นมันจะมีอารมณ์อยากทำอะนะจริงๆช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่อยากอยากอะนะแต่ก็ให้ตั้งสติ คิดให้รอบคอบนิดนึงเนื่องจากเจ้าเรือนปุตตะมันไปอยู่มรณะนะ การคิดจะทำอะไรใหม่ๆมันก็ มันก็ไม่ได้สวยหรูซะทีเดียว ถ้าอยากทำจริงๆก็ ให้คิดให้รอบคอบหน่อยปรึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือผู้รู้ คนที่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยหาข้อมูลเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ฝากชาวราศีตุลนิดนึงมันจะมีอารมณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ ก็ สำหรับ คน ไม่มีคู่คนโสดปีหกสี่ก็มีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจนะ ก็ หรือคนที่ก่อนหน้านี้คบคบกันไว้อาจจะมีเกณฑ์ได้ลงเอย เพราะว่า คนในบ้านเหมือนจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้น เพิ่มเพิ่มเติมนะเพราะว่า มีดาวพฤหัสเข้าไปเพิ่มในตรงนั้นนะคะหรือว่าอีกมุมมองหนึ่ง ปีหกสี่จะเป็นปีที่ชาวราศีตุลจะได้ พบปะแล้วก็เหมือนแบบได้ติดต่อกับผู้คนหลากหลาย หลายแนวอะไรเงี้ยเนาะ การติดต่อสื่อสารค่อนข้าง อ่าเหมือนฮอตฮอตหน่อยเดี๋ยวไปกับไปกับไปติดต่อกับกลุ่มนี้เดี๋ยวไปกับติดต่อกับกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยเหมือนความสัมพันธ์มันจะออกแนวนี้นะ อ่าแล้วก็แต่ทุกๆความสัมพันธ์ให้ชาวราศีตุลก็ต้องระมัดระวัง ด้วยนิดนึงนะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีมันเป็นเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็เจ้าเรือนอริ นั่นหมายถึง ถ้าในการพูดคุยการสหัชชะหมายถึงการติดต่อสื่อสาร และอีกอย่างหนึ่งคือพี่น้องนะพี่น้องเรา ญาติพี่น้องหรือ เพื่อนฝูง ระวังความสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงนะสำหรับชาวราศีตุลในปีหกสี่นี้นะ ก็ มีเกณฑ์อยากทำนู่นทำนี่ก็คิดก่อนคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำถ้าถามก็ไม่อยากยังไม่อยากให้ลงยังไม่อยาก ยังไม่อยากให้ชาวราศีตุล ทำในปีหกสี่ อยากให้ทำถ้าอยากจะเริ่มต้นนะให้วางแผนหาข้อมูลก่อนปลายปีค่อยไปทำ หลังวันที่แปดพฤศจิกา ดาวพฤหัสจะอยู่ในเรือนปุตตะ นะแล้วมันจะแยกออกจากดาวพระเสาร์ช่วงนั้นก็จะเป็นเกณฑ์ดีๆที่ที่ชาวราศีตุลจะสามารถลงทุนหรือว่าทำอะไรใหม่ๆได้ค่อนข้างโอเคกว่า ช่วง กลางกลางปีนะซึ่งแต่ต้นปีไปถึงกลางปีอย่างเงี้ยปลายปีจะดีกว่าหรือเป็นเริ่มปีหกห้าเลยก็จะเหมาะสมกว่าสำหรับชาวราศีตุลนะ ก็ ในเรื่องของสุขภาพนั่นแหละสุขภาพของบุตรหลานบริวารคนโดยความดูแลของเรานะที่เราดูแล ดูแลเขาให้ดีหน่อยสุขภาพอาจจะมีปัญหา นะมันมีการ มัน ดาวปุตตะไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ไม่ค่อยโอเคสำหรับชาวราศีตุลนะคะตรงนี้ระมัดระวังหน่อยกันแล้วกันในเรื่องของการทำงานปีหน้าก็เรื่อยๆนะปัญหาเรื่องอื่นไม่ค่อยมีอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาตัวเองแหละอยากทำอะไรใหม่ๆปัญหาคนในบ้านคนในครอบครัวอะไรเงี้ยปัญหาของ มันมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับชาวราศีตุลนะแต่ถ้าอยากจะทำก็เหมือนที่บอกทำด้วยความรอบคอบตั้งสติ นะชาวราศีตุลเนาะ แล้วก็ อืม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวภาพรวมเอ้ยเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาลงแต่ละเดือนกันอีกทีกันละกันสำหรับชาวราศีตุลเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวก็ ติดต่อตามช่องทางที่ให้ไว้นี่เลยนะคะบางทีก็เหมือนฟังฟังแล้วเอ๊ะมันเหมือน ทำไมมันไม่ไม่เหมือนชีวิตเราอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วมันก็อาจจะหมายถึงว่า ดวงเรายังไม่ได้ผูกไงเราดูแค่แกปในช่วงวันที่ช่วงวันที่มันจะเป็นราศีเนาะบางทีก็มันก็จะมีส่วนถูกนิดหน่อยแต่มันจะไม่ใช่ทั้งหมดแล้วก็ ในภาพรวมของดวงของแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันดาวแต่ละดวงที่วันที่เราเกิดจะไม่เหมือนกัน อันนั้นก็จะส่งผลไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้ก็ ฝากไว้สำหรับชาวราศีตุลถ้าอยากจะปรึกษาส่วนตัวนะ ก็ถ้าไม่อยากปรึกษาก็ฝากติดตามคลิปแต่ละแต่ละคลิปไปก็โอเคนะแล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามกันโดยมา โดยดีมาตลอดเนาะขอบพระคุณมากจริงๆนะคะก็จะขอจบ คำทำนาย ประจำปีนะดวงประจำปีของชาวราศีตุลแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเรามาพบกันคลิปหน้าเนาะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ